สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับช่องแม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ วันนี้แม่ใหญ่แอกบ้านสวนเข้ามาทำกลางฝนตกลินๆ ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วช่วงนี้พายุเข้ามานะคะ ปลูกไผ่บงหวานไว้ได้เดือนกว่าๆเนี่ยออกหน่อแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ตอเบอร์ 2นะคะ ซื้อเข้ามามันเป็นต้นพันธุ์ที่แบบว่า เขาคงจะเพาะมาเกือบปีแล้ว เราเอามาปลูกลง ก็จะออกหน่อเลยนะคะ ต้นนี้สดชื่น ตลอดเลยตั้งแต่ปลูกมานะคะ ก็จะมีออกหน่ออยู่หลายต้นนะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูกแค่เดือนเดียวก็ออกหน่อแล้ว ถ้าออกหน่อเร็วขนาดนี้คิดว่าปีหน้าคงจะได้กอใหญ่เร็วขึ้นนะคะ เวลามาปลูกก็เคยปลูกให้ดูนะคะในเนี้ย ขุดหลุมธรรมดา แค่พอหลวมๆเพราะเป็นฤดูฝนนะคะ แล้วก็เอาดินเก่าๆ ดินที่ใหม่นะมาลงตรงนี้ แล้วก็เอาต้นไผ่บงหวานมาปลูกเลยนะคะ ที่เขาเพาะชำติดแล้ว เสร็จแล้วก็เอาดินกลบนะคะ ปลูกพอดีเท่ากับปากหลุมกับพื้นดินนั่นแหละ ปลูกเสร็จได้สักระยะหนึ่งก็เอาฟางมาคลุม มีอะไรก็เอามาใส่ไว้ ใส่ปุ๋ยคอกไปแล้วขันประมาณขันหนึ่งนี่แหละนะคะ ถ้าช่วงนี้ยังไม่มีอะไรมาใส่มากมายนะ ก็เอาฟางมากลบมาคลุมไว้ พอดีมีฟางเหลือตั้งแต่นู่นเก็บไว้นานแล้วล่ะ มาดูพามาดูนะคะ บรรยากาศในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ แม่ใหญ่ก็ขุดดินทำเป็นวงกลมล้อมๆแล้วก็ฟางมาครอบมาคลุมไว้ ป้องกันดินไหลหนีนะคะ แม่ใหญ่ชอบมาลุ้นกอนี้เมื่อไหร่จะออกหน่อให้ เพราะว่าต้นนี้เขาต้นตอเขาใหญ่มากเลยนะ แต่ว่าแม่ใหญ่ปลูกตั้งเอาไว้ยังไม่ออกหน่อเลย ส่วนใหญ่จะเป็นต้นที่ปลูกเอียงๆออกหน่อก่อนนะคะ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นไผ่ยังไม่โตมาก นี่คือบรรยากาศเริ่มปลูกใหม่ๆนะคะ ทดลองปลูกเอาแบบเอียงๆชนิดที่ว่าแทบนอนลงไปเลยนะคะ ต้นนี้ปลูกต่ำไปน้ำค่อนข้างจะท่วม เอาฟางคลุมไว้ น้ำท่วม น้ำระบายออกไม่ได้ แต่โชคดีหน่อยทำขอบ แล้วก็ปลูก หลังเตาคุมสูงๆไว้ น้ำก็ไม่ท่วมนะ ดูบรรยากาศของสวน ส่วนมากจะปลูกเอียงๆเอาไว้ ปลูกตั้งไม่กี่ต้น เดี๋ยวจะพาไป รอดูต้นที่ปลูกตั้งไว้จะเป็นไงบ้าง เดี๋ยวมองเห็นแวบๆเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็ออกหน่อแล้ว เดี๋ยวขอมาข้างนี้ ไหนอะบังอยู่นี่ เขาเปิด อันนี้ก็เป็นเบอร์2นะ ที่ออกหน่อเร็วๆนี่ เพราะว่า เขาเพาะต้นกล้า เขาเพาะต้นกล้าไว้นานแล้ว เราเอามาปลูก เนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ให้ดู มีกิ้งกือมาด้วย อันนี้จะเป็นไผ่ลวกหวานนะ ไผ่ลวกหวาน ก็มีหลายต้นอยู่ แต่ว่าไผ่ลวกหวานนี่รู้สึกว่าซื้อมาแล้วเขาไม่ค่อยติดเท่าไหร่ ช่วงที่ปลูกอากาศมันร้อนมาก เนี่ยไผ่ลวกต้นนี้ไม่รู้จะ ไม่น่าจะติด จะได้หาไผ่อย่างอื่นมาปลูกทดแทน อันนี้ก็ไผ่ลวกนะคะ อันนี้ก็ไผ่ลวก คงไม่รอดแล้วล่ะ ดูๆแล้ว เพราะว่าซื้อมาอีกเจ้าเนี้ยเขาเพาะไม่ดีเท่าไหร่นะคะ คือแค่พอติดๆแล้วก็ส่งมาให้เรายังไม่มีราก พอมาปลูกอันเนี้ย คือมันระหว่างขนส่งนะ ดินมันเละมันอะไรอยู่ในกล่องมาเลย ก็ลองเอามาปลูกลองดูไม่ติดเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ไผ่ลวกหวานเหมือนกันนะคะ หวานกินสด เนี่ย ปักไม้ไว้นี่ เขาออกหน่อแล้ว ให้ใหญ่ปักไว้ เพื่อว่าเวลาเดินมาดู ก็จะได้รู้ว่าตรงนี้น่ะเคยออกหน่อแล้วเนี่ย ก็ปลูกข้าวโพดสลับซับแซมเอาไว้ อันนี้น่าจะเป็น เบอร์2เบอร์2เบอร์2ออกก่อนเพื่อน เพราะว่า ต้นตอเขาเพาะมาไว้นานแล้ว เนี่ย อันนี้ปักไม้ไว้ก็ออกหน่อเหมือนกันแล้วนะคะ เนี่ย ทำไมถึงออกห่างจากต้น เพราะว่าแม่ใหญ่ปลูกเอียงไว้เนี่ย อันนี้เป็นจัมโบ้ขุดเง่ามาเลย ยังไม่ออกหน่อ ก็ลุ้นว่าขอให้ติดเด้อ เนี่ย อันนี้เบอร์จัมโบ้มีอยู่กอเดียวในสวน ผู้ที่ปลูกตั้งไม่ค่อยออกหน่อนะ แม่ใหญ่ก็มาส่องมาลุ้นอยู่ เมื่อไหร่จะออกหน่อ อ๋อ เห็นแล้วออกหน่อมาแล้วเนี่ย ก็มาเดินดูเก็บภาพเอาไว้ นี่ออกหน่อแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปักไม้ไว้ เวลาเดินมาดูแม่ใหญ่จะปักหลักไว้เป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือเนี่ยกอนี้ต้นนี้ ออกหน่อแล้วนะนี่ เดินมองมาแต่ไกลก็จะเห็น อันนี้ไม่น่าจะรอด ก็รอลุ้นอยู่ วันนี้ปลูกตั้งตรงและปลูกก่อนเพื่อน อันนี้ออกหน่อมาแล้ว ปักไม้ไว้ แม่ใหญ่หักเลยนะ หักกระตุ้นให้เขา ออกหน่อเร็วนะคะ ก็คือให้เขาเลี้ยง ลำต้นให้แก่จัดไปเลย นี่ก็ยังไม่ออกรอลุ้น เบอร์9เงาเล็กนะคะ ซื้อมา เพราะทุนไม่เยอะ ก็เลยซื้อเงาเล็กมาปลูก เดินดูต่อไป อันนี้ก็ออกแล้ว ยาวละ เริ่มยาว ไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหน เพราะเบอร์หลุดแล้ว เอาไว้รอโตนั่นแหละ นี่น่าจะเป็นเบอร์3นะคะ มีเบอร์3อยู่กอเดียวทั้งสวน เนี่ย อันนี้ออกหน่อก่อนเพื่อน เพราะว่าเอาเง่าเขามาปลูก พอปลูกแล้วเนี่ย แขนงเขา แม่ใหญ่ก็ หักเลยนะ เก็บออกเลยแขนงเล็กๆแบบนี้ ไม่ให้เหลือ ให้เหลือแต่แขนงใหญ่ เอาไว้ตอนกิ่งเลยนะคะน่ะ เอาไว้ตอนกิ่ง เด็ดปลายยอดเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้ขึ้นสูงมาก แม่ใหญ่เอาไว้ประมาณ ไม่เกิน 2.50 เมตร ก็คือสุดเลยมือแม่ใหญ่ขึ้นไป ก็มาเก็บภาพเก็บอะไรไว้นะ เราปลูกใหม่ๆ เบอร์9 เบอร์9ปลูกเอียงไว้เนี่ย อันนี้กิ่งแขนงขึ้นมา กิ่งตาแขนงขึ้นมา เพราะว่าปลูกเอียงเนี่ย แม่ใหญ่หักปลายหมดไม่เหลือ เพราะว่าต้องการให้เขา เลี้ยงตัวเองได้เร็วขึ้นนะคะ กระตุ้น เนี่ยก็กิ่งแขนงขึ้นมา ถ้ากิ่งแขนงขึ้นมานี่ไม่นานเขาก็ออกหน่อแล้วนะคะ ให้ชมบรรยากาศในสวน ก็จะประมาณนี้ พื้นที่2งานกว่าๆนิดเดียวเองประมาณ2งานนี่แหละ ก็มาเก็บภาพอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะทุกคน วันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนขอบคุณมากนะคะ รอติดตามชมนะคะ รอติดตามอัปเดตให้ชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ